สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ส่งมาโดยคุณอรันนะครับ น้องอรัน คือไม่แน่ใจว่า ถูกหรือเปล่าแต่ว่าชื่อเมลก็ตามนั้นนะขออนุญาตเรียกชื่อว่าคุณอรันแล้วกันนะครับ คุณอรันหรือน้องอรันนี่มาในรถอ่า เอ็ม สี่สิบแปด Patton นะครับ ซึ่งเป็น tier สิบนะฮะ tier สิบ tier สิบของอเมริกาเป็นรถที่มีการคุมเป้าที่ดีคันหนึ่งในเกมเลยนะ คุมเป้าได้ดีมากๆ แล้วก็ตอนนี้กำลังปะทะอยู่กับ Object หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะวิ่งปรีเข้ามาจากไหนไม่รู้ฮะอยู่ดีก็วิ่งตรงกลางมาเลยนะครับ อยู่ใน map ปารีสนะฮะ โอ้โห โดนยำเละนะ น้องอลันนี่ซัดหัวแท็กอย่างเดียวหัวแท็กขาดคาไปไหนไม่ได้ครับ แล้วก็ทำ side scrape นะฮะ อย่างนี้เรียบร้อยแน่สำหรับ Object หนึ่งสี่ศูนย์ และเรียบร้อยครับ เพื่อนเก็บไปแล้วนะ เดินออกมาจากฐานแค่นิดเดียวเท่านั้นนะปะทะกันแล้วนะ บู๊กันมาก ใน map นี้นี่มี tier สิบ กับ tier เก้านะ แล้วก็มี ไอ เอส สามเวอร์ชันสองนะ เดินตรงกลางเข้ามาอีกคันหนึ่งนะ ยิงเข้าไปก็ไม่เข้าเหมือนกัน เขาก็ยิงสวนกลับมาก็บล็อกได้ น้องอลันเล็งหัวแท็กครับ ตามสไตล์ฮะ ตามสูตรฮะ หัวแท็กขาเลยฮะ ไปไหนไม่ได้ครับ แม่นมากครับ อีกทีครับเรียบร้อยครับ ได้มาครับหนึ่ง kill ครับแม่ ยังไม่ทันจะออกไปไหนเลย เดือดกันแล้วนะ เดือดกันแล้วนะ บู๊กันใส่กันยับเลยตรงนี้ ในห้องนี้มี tier เก้ากับ tier สิบนะครับ มีจอนข้างละสามคันนะครับ น้องอลันถอยออกมา side scrape ดูสักนิดหนึ่งยังเหลืออีกไหมยังมีใครห้าววิ่งเข้ามาอีกเปล่า ไม่มีแล้วนะ ไม่มีฉันจะได้ไปจุดปะทะอย่างที่ฉันต้องการสักทีนึงนะ คันนี้เป็นรถ medium รถกลางของอเมริกานะ ซึ่งมีการคุมเป้าที่ดีแล้วก็ มีอยู่ patch หนึ่งที่ buff ขึ้นมาให้หัวมันแข็งขึ้นนะครับ แข็งขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่า ไม่ไม่ถึงกับแบบแข็งโป๊กอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็มีความแข็งพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเห็นคนเอามาเล่นบ่อยเพราะว่ามันเป็น ช่วงของ Battle Pass ด้วยนะครับ Battle Pass ก็จะมีคันนี้เข้ามาด้วยนะฮะมาครับเข้าจุดปะทะฮะตรงนี้มีเนินให้เล่นนะฮะด้านหน้าเห็น Object สองเจ็ดเจ็ดครับเห็นแต่หัวครับยิงค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะฮะเราก็โผล่หัวไปเล่นกับเขาเหมือนกันนะต่างคนต่างยิงหัว <laughs> ยิงกันไม่ค่อยเข้าฮะ หัวแข่งกันทั้งคู่แล้วก็ด้านล่างครับ Heavy Tank นี่โถมกันเข้ามาแล้วนะฮะ โถมกันเข้ามาแล้วนะฮะละลายไปแล้วตอนนี้สกอร์ สองต่อห้าแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหบูกันเดือดน่าดูนะฮะด้านล่างนี่ ซัดกันนัวน้องอลันนี่ ประคองอยู่นะไม่เข้าแล้วก็ไม่ได้ถอยห่างออกไปนะครับประคองอยู่ระยะแบบ support กำลังดีเลยนะเล่นได้ครับตรงนี้อ่ะโอ้ตรงนี้เรียบร้อยฮะหนึ่งนัดเข้าไปครับสามร้อยเก้าสิบแปดสำหรับ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เห็นหัวโผล่แบบนี้เล็งหัวเรียบร้อยครับสองคิวครับ แม่นๆอย่างนี้นะฮะเรียบร้อยแน่นอนแล้วก็ ที เก้าห้า ครับหัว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 สี่ร้อยเจ็ดนะฮะแม่ ยิงมันจริงๆนะคันนี้ ยังครับยังอยู่สำหรับ ที เก้าห้า แล้วก็มี Object สองห้าเจ็ด มาเสริมนะฮะ เอา ที เก้าห้า สักนิดนึงนะหัวโผล่อย่างนี้ก็อืมไม่เข้านะฮะ ก็ว่าเล็งดีอยู่นะ อีกสักทีดิ ขอโหลดนิดนึงอืมยังไม่เข้านะครับ มา ตอนนี้ ไม่แน่ใจเมื่อกี้เล่นลูกอะไรตอนแต่ตอนนี้ลูกฮีทแล้วครับ ลูกฮีทก็ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้าครับ อยู่นิ่งๆให้ยิงหน่อยสิ อีกสักนิดนึงนั่นแหละสี่ร้อยสามสิบเอ็ดเข้าไปครับ อีกสักนัดหนึ่งเรียบร้อยแน่สำหรับ ที เก้าห้า แล้วตรงนี้ครับ Object สองห้าเจ็ด โผล่แบบนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าฮะ ยิงขึ้นมาก็บล็อกได้อยู่นะครับแต่ ที เก้าห้า ยังเหนียวอยู่นะแล้วก็มีปลายปืนเข้ามาบังด้วยนะครับยิงยากพอสมควรเลย ตรงนี้เล่นได้ครับ เล่นได้ทั้งนั้นเอ้าหัว อี ห้า โผล่หรือเปล่าเห็นแวบๆไม่ทันแล้วฮะ แล้วดูจากใน minimap นี่ ละลายหมดแล้วครับเหลือจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายเท่านั้นนะด้านหลังมาแล้วครับโปเกโต้หกสิบห้าโผล่ด้านหลังแล้วครับ โดนล้อมไปหมดแล้วฮะ สกอร์หกต่อสิบครับ ตอนนี้ยิงกันเพลินนะตรงนี้จุดนี้ยิงกันเพลินลืมดูด้านหลังกันแล้วนะฮะ น้องมาตั้งปืนรอรอ Object สี่สามศูนย์ ยู ครับแล้วโดนแล้วฮะด้านหลังมาแล้วครับโปเกโต้หกสิบห้าครับ ยิงเข้าไปตรงนี้ก็ไม่โดนนะฮะ เขาอยู่หลังที่กำบังนะเห็นหัวอยู่หน่อยเดียวนะต้องถอยลงมาด้านล่างเลยมี อี บี อาร์ เก้าสิบ นะวิ่งมาอีกนะครับ ตรงนี้ขอโปเกโต้หน่อยไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะด้านหลังก็จะเข้ามา Object สี่สามศูนย์ ยู จะเข้าด้านหลังอีกทีนึง โดนล้อมทั้งหน้าทั้งหลังหมดแล้วฮะ ถ้านับจากตัวเนี่ยทีมของ น้องอลันนี่เหลืออยู่แค่สี่คันของเขาเหลือเจ็ดคันนะฮะรวมถึงจอนด้วยนะครับ ด้านบนครับ Object สี่สามศูนย์ ยู โผล่แล้วฮะยิงเข้าไปโอ้ไฟไหม้ครับติดไฟดีนะว่า เขามีที่ดับเพลิงนะ ก็ได้มาแค่นิดหน่อยเท่านั้นสำหรับ damage ไฟไหม้นะครับ ตอนนี้ลูกฮีทล้วนๆครับ เพราะว่าจนตัวแล้วขอแบบเน้นๆแล้วกันแล้วตอนนี้เพื่อนในทีมเราหายหมดแล้วฮะเหลือน้องอลันกับ Object สองเจ็ดเจ็ด เท่านั้นนะตรงนี้มี อี บี อาร์ ครับเร็วจริงๆก็ยิงไม่ทันนะแล้วก็ Object สี่สามศูนย์ ยู ปรีขึ้นมาแล้วฮะ น้องอลันเอาไงเนี่ยแลกกันไปครับไฟไหม้ด้วยนะครับไฟไหม้รอบสองแล้วเรียบร้อยครับได้มาอีกคิวหนึ่งเป็นสามคิวครับ แม่โชคดีอะไรขนาดนั้นโอ้โหนัดนี้ยิงไม่ทันจริงๆแต่ตอนนี้จะตายอยู่แล้วนะสำหรับน้องอลันนะเหลือเลือดอยู่แค่สองร้อยสิบหกเท่านั้นด้านหลังก็เข้าฮะด้านหน้าก็รอจะหลอยอยู่เนี่ยฮะเอายังไงดีครับ ตอนนี้ตัดสินใจยังไงไม่ถูกแล้วนะฮะ โอ้ตรงนี้ดูซิอ่ะเห็นอยู่นะครับเรียบร้อยครับเก็บไปสี่คิวครับเคลียร์ไปอีกหนึ่งครับสำหรับ อี บี อาร์ เก้าสิบ นะฮะ ด้านบนครับเพื่อนไปบู๊อยู่กับโปเกโต้หกสิบห้าแล้วพลาดนะฮะเรียบร้อยเลยครับเหลือน้องแค่คนเดียวครับกับเลือดอยู่แค่สองร้อยสิบหกเท่านั้นนะฮะ จอนอีกสามคันนะฮะจอนขอให้เขาย้ายที่มาสเปซแค่นั้นก็เรียบร้อยสำหรับน้องแล้วนะครับ ค่อยๆลุ้นกันไปฮะ เนี่ยเห็นแล้วนะแล้วหันไปทางไหนอยู่ทางนี้นะอยู่ทางนี้ไฟไม่ติดด้วยนะแหมเป็นการหลอยที่ค่อนข้างจะเทพเลยทีเดียว <laughs> ถึงกับงงเลยโปเกโต้งงกันเลยนะฮะแม่ดักทางขวาออกทางซ้ายนะฮะ เหลืออีกสามคันสำหรับจอนนะฮะเอ้าเห็นครับคันแรกครับ ตัวเร็วเลยฮะรอเลียนครับอืม แบทแชทไม่ใช่รอเลียนนะโทษทีนะแบทแชทร้อยห้าห้านะครับแม่ โผล่มาอย่างนี้เรียบร้อยครับต้องยิงเอ้ามาครับคันที่สองก็มาครับแหมตามมากันเป็นขบวนเลยนะฮะ ดีว่าเราเห็นก่อนนะแล้วยิงอะไรกันครับ ฉันอยู่นี่นะฉันอยู่นี่ น้องอลันไปนะฮะตอนนี้ไม่ได้สนใจอย่างอื่นแล้วต้องการชนะแล้วมาถึงขั้นนี้แล้วต้องเอาชนะอย่างเดียวฮะ แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยน้องคิวไปหกแล้วนะครับ คิวไปหกแล้วได้ Top Gun แน่นอนนะฮะแล้วก็สกอร์ตอนนี้ ห้าพันแปด นะครับ เอ้าเห็นครับสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง เอ นะฮะแล้วก็เขาก็เห็นด้วยนะ แม่ตาดีจริงๆนะฮะ ต้องหลบฉากก่อนครับเพราะว่า เอ็ม ห้าสิบสาม ครับ เอ็ม ห้าสิบห้า นี่เขายิงได้นะฮะ ลายนี้เลยนะถ้าเขาอยู่จากตรง last spot นี่เขายิงได้เลยนะ อ่ะเห็นแล้วครับ น้องบอกจัดก่อนเลยนะคันนี้จัดก่อนเลยฮะหนึ่งดอกครับรออีกนิดนึง จะได้เคลียร์ไปอีกคันนึงเรียบร้อยครับ ห่างๆไว้จะดีที่สุดนะแม่จอนก็จอนเนี่ย มันป่วนจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาหน้ามาหลังนะเยอะจริงๆนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่มีบลายนะดีไม่โดนนะฮะเรียบร้อยครับโอ้โหแปด kill ครับ Ready Water ครับสำหรับน้องอารันเนี่ย สุดยอดครับผม เดือดเดือดกันไปนะตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเลยนะแหมมันกันมากนะบู๊กันแหลกลาเลยนะก็น้องก็ได้ mark มาหนึ่ง mark แล้วก็ M แตกไปนะฮะเหรียญ Reddy Water ลอยมาแน่นอนนะฮะ ดามิสรูนะฮะยิง arty สามคัน kill arty สามคันนะในหนึ่งเกมแล้วก็ High Caliber แล้วก็ Top Gun นะฮะ ได้เงินมา เก้าหมื่นสองพัน นะฮะแล้วก็พันธบัตรสิบเก้าใบแล้วก็ค่าประสบการณ์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับ ยิงไปทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ kill ไปแปด kill นะครับค่าประสบการณ์ดิบๆนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะก็ ยิงสนั่นอยู่คนเดียวนะ <laughs> ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดเข้าเป้า ยี่สิบห้า เจาะเกราะ ยี่สิบ นะ damage รวม หกพันเจ็ดร้อย มีชี้เป้าอีก แปดร้อยแปดสิบห้า บล็อกอีก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมนะฮะค่าซ่อม สองหมื่นสามพัน ค่ากระสุนนี่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะใช้ลูกฮีทไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับติดลบไป ห้าพันสี่ร้อย นะครับก็สนุกนะฮะสนุกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะแล้วก็มาลุ้นช่วงท้ายด้วยนะสนุกดีนะขอบคุณน้องอลันด้วยนะครับที่ นำคลิปดีๆสนุกๆแบบนี้มาให้ชมกันชื่อในเกมก็ตามนี้เลยนะอ่านอ่านค่อนข้างยากอ่านค่อนข้างยากนะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะแล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็จะลงคลิปให้มันบ่อยมากขึ้นนะครับพยายามจะลงให้ ถี่ขึ้นอาทิตย์ละสี่คลิปนะครับพยายามพยายามจะทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็กดติดตามกด follow กด subscribe ให้กันด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันถ้ามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนกันจะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้จะมีสาม rate คือเดือนละสามสิบห้าบาทแปดสิบบาทและสามร้อยบาทแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายอาทิเช่นป้ายผู้สนับสนุนอีโมจิและใน rate แปดสิบบาทขึ้นไปนั้นจะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมายที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชมสนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอและกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ